พระวจนะของพระเจ้าวันนี้คือใครจะพักผ่อนฮีบรู บทที่4ข้อที่11เพราะฉะนั้นขอให้เรา พยายามเข้าการหยุดพักนั้นเพื่อจะไม่มีคนหนึ่งคนใด พลาดไปทำตายอย่างคนที่ไม่เชื่อฟังเหล่านั้น การพักผ่อนที่แท้จริงที่พระเจ้าประทานแก่เราคือการพักผ่อนนิรันดร์ที่คริสเตียนจะได้รับและการพักผ่อนของพระเจ้าไม่ใช่จิตใจที่แข็งกระด้างและเป็นไป ไม่ได้ที่จะ พล นกับการพักผ่อนเพราะความเชื่อใน สอดคล้องกัน พระคัมภีร์กล่าวว่าทุกคน ควรเป็นอิสระจากจิตใจที่แข็งกระด้าง ผ่านการ ล่อลวงของบาป ชาวอิสราเอลมีจิตใจแข็งกระด้างเป็นเวลา40 ปีใน ถิ่นทุรกันดารและ พวกเขาโกรธพระเจ้าซื้อความโกรธ พวกเขาบ่นว่าไม่มีน้ำไม่มีเนื้อสัตว์และพวกเขาไม่ เชื่อ และไม่เชื่อฟังสิ่งที่พระเจ้าจะประทานให้ พวกเขาในฐานะประชากรของพระเจ้า แม้ว่าของ เท่า ของเขาจะ ไม่หมดหรือ เสื้อผ้าของเขาไม่ขาดในทิ้งพระทิน ทุรกันดาร เราก็ปรารถ นาที่ จะเป็นทาส ในอียิปต์เขาบอกว่าส่วนที่ เหลือที่พระเจ้าให้ เรามา เมื่อเราเชื่อฟังเชื่อและวางใจ การ กระตุ้น พระพิโรธของพระเจ้าด้วยการพิโรธ โดย ปราศจากการขอบพระคุณคือการทดสอบพระเจ้าโดย ลืมไปว่าพระเจ้าผู้ทรง ฤทธานุภาพเป็นผู้ปกครองของ ทั้งจักรวาลและไม่มีอะไรที่เป็น ไป ไม่ได้พวกเขา บ่น เกี่ยวกับความเป็น จริงของ สถานการณ์ เมื่อพวกเขาโกรธพวกเขาจะพักผ่อนและลืมไปได้ ว่าพระยาเวห์จะล้ม เป็นพระเจ้าแห่งสันติสุขเช่นเดียวกับที่พระเจ้าพักผ่อนหลังจากการ ทรงสร้างพระเจ้าต้องการให้เราพักผ่อนด้วย อย่างไรก็ตามประชาชนอิสราเอลไม่ได้ไปกัน พระเจ้า ผู้ไม่มี ความผิดแม้แต่หลังจากนี้ไม่ว่าพวกเขาจะบ่นสักเท่าไรพวกเขาก็ไม่สามารถ พักผ่อนจากการบ่นได้ เจ้าผู้ ตรากตรำและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และพักผ่อนคือการมองไปที่พระเจ้าการมองไป ข้างหน้าหมายถึงการ มายัง กระหันต่อหน้าพระที่นั่งแห่งพระคุณเพื่อจะได้รับพระคุณเพื่อช่วยในยามจำเป็นในฐานะผู้ที่ ได้รับความเมตตาจากพระเจ้า หากไม่มีความสงบสุขใน ตัวเราจงมาหาพระเจ้าด้วยความสุภาพและ น้อมต่อพระพักตร์พระเจ้า คุณ เรียกมันว่า นักแสดง ฉันขอให้คุณมี ความสุขและสงบสุขในวันนี้กับพระเจ้าผู้ทรงช่วยเหลือคุณใน ยามจำเป็นอธิษฐานค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับความเมตตาและความรักของเรา ขอให้จิตใจเราอ่อนโยนและอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อ เราจะได้พักผ่อนและพักผ่อนตามที่พระเจ้า ท่านแก่เรา ฉันอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ